วันนี้นะคะ Lin ก็จะพาไปดูการเที่ยวชิคาโก้แค่ 1 วันของ Lin นะคะ ก่อนที่วันรุ่งขึ้นจะขึ้นรถไปทำงานไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ถึงชิคาโก้แล้ว ถึงโรงแรมแล้ว แต่งตัว แต่งหน้าพร้อมแล้ว ขอไปเที่ยวแป๊บหนึ่ง นี่เพื่อนของเราชื่ออะไรนะคะ
ชื่อเบลค่ะ
IG ตามนี้เลย ตึ้ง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  อันนี้ชื่ออะไรคะ
มีการ insert
ปันปันค่ะ เดี๋ยวจะ insert IG ให้นะคะ ก็กำลังจะไปที่อะไรนะบีน
Millennium Park ค่ะ
มิเลเนียมปาร์คนะคะ ที่มันมี
ซึ่งจะเป็นแลนด์มาร์คของที่ชิคาโก้นะคะ
ใช่ค่ะ
ช่องใครวะเนี่ย
ช่อง
นะคะก็จะเป็นบีนไอที่มันถ่ายรูปกันเยอะๆ ก็เดี๋ยวไปกันเลย
การเดินทางที่นี่เราก็ใช้รถไฟเป็นหลักนะคะ เพราะเราซื้อบัตรแบบ 3 day มาแล้วใช้ให้คุ้มหน่อย
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
เราอยู่ที่ AT&T
ทำอะไรเอ่ย
ซื้อซิมค่ะ
แพงมาก 63 ดอลนะคะ แนะนำว่าถ้าซื้อที่สนามบินได้ก็ซื้อเลย
แกคือฉันรักชิคาโก้อะคือเมืองมันสวยมากแบบมันผู้ดีมากเลยอะแล้วคือประเด็นมันใกล้กันมากนะคะ แต่ละแลนด์มาร์คคือมันอยู่ไม่ห่างกันเลย เราเดินแบบข้ามแบบแยกนี้แยกนี้ไปก็อ้าวเจอแลนด์มาร์คนี้อีกแล้วอ้าวเจอแลนด์มาร์คนี้อีกแล้ว
ถึงบีแล้ว ถั่วยักษ์ ร้อนมาก ถ่ายรูปยังไงก่อน เดี๋ยวขอหามุมก่อนนะคะ คนที่นี่ไม่ใส่แมสกันแล้ว เราไม่อยากใส่แมสบ้าง เราจะไปฉีดวัคซีน
อะให้ดูอีกรอบนะคะว่าเมืองเขามันสวยขนาดไหน มันคือแบบ feeling แบบสาวในเมืองตึกเยอะๆ คือได้รูปถ่ายเยอะมาก อยากจะบอกว่าช็อตเนี้ยเราถ่ายไม่ทัน แต่ว่าแบบมีพี่คนนึงเขาเดินเข้ามาหากลุ่มเราเว้ย แล้วก็พูดว่าแบบเอ้ยแบบ you สวยกันมากเลยอะไรเงี้ย ซึ่งเราแบบตกใจเพราะช่วงนั้นกระแส Asian Hate กำลังแรงนะคะ เราก็เลยกลัว ส่วนนี้ก็คือ Chicago River Walk นะคะ เป็นอีกแลนด์มาร์คสำคัญมากๆ และก็สวยมากๆที่ควรไปนะคะ ใครที่มีเวลาเหลือควรไปแบบนั่งเรือเล่นนะคะ เพราะอากาศมันดีมาก
เริ่มร้อนนะคะ ก็ได้รูปไปบ้างแล้ว ตอนนี้กำลังจะไปกินพิซซ่าที่เขาบอกว่ามันอร่อยมาก แบบอร่อยที่สุดแบบในชิคาโก คนไทยรีวิวเอาไว้ ก็คือมาตามรอยกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้ร้อนมาก เห็นเหงื่อไหม เมืองเขาสวยมากเลยค่ะทุกคน
คืออย่างที่บอกแหละค่ะ ก็เดินไปชมเมืองเขาไปแล้วก็พูดชมอยู่นั่นแหละ คือแบบมันหยุดชมไม่ได้จริงๆ ร้อนก็ร้อนนะ แต่เมืองมันสวยจริงๆอะ
ถึงแล้ว ชิโนอีส มาดูกันนะคะว่าอร่อยสมชื่อหรือเปล่า On the way in
เราก็ถือว่าโชคดีนะคะ มาไวก็ใช้เวลารอแค่ประมาณ 15-20 นาทีนะคะ ไม่ได้นาน ถ้ามาเย็นๆก็คือตุย อันนี้ก็อยากจะบอกถึงคนที่กำลังมาอเมริกาเวลาสั่งพิซซ่าให้ดูขนาดดีๆนะคะ เพราะว่าเวลาเขาเสิร์ฟเนี่ยถาดมันใหญ่มาก
ใหญ่มาก ใหญ่เท่าหน้าเลยวะ หรือหน้าใหญ่กว่า ใหญ่มาก กินกันให้หมดก่อน ไม่ไหวแล้วนะคะ ใส่กล่องกลับบ้าน เย้ ไปกินที่โรงแรมต่อ ก็เดี๋ยวออกไปเดินเล่นต่อ ไปถ่ายรูป ตอนนี้ก็ประมาณ6 โมงกว่าแล้ว ไปกันค่ะ ร้านฮิตแค่ไหนนะคะ ดูคนต่อแถว ว้าว นี่เราโชคดีนะเนี่ย ได้กินแบบแค่ 20 นาทีอะ คนอื่นเขาน่าจะรอแบบนานมาก
กินอิ่มแล้วก็เดินย่อยกันหน่อยนะคะ ขากลับซ้ายมือเห็นไหมคะ จริงๆมันเป็นร้านดิสนีย์นะคะ เป็นดิสนีย์ช็อปของข้างในคือน่ารักมาก แต่เสียดายเราไม่ได้ถ่ายไว้ นี่ก็จะให้ดูบ้านเมืองเขาอีกทีนะคะ ว่ามันสวยขนาดไหน สถาปัตยกรรมเขาดีงามพระราม8 แล้วจะบอกว่าแสงที่นี่ก็คือขี้โกงมาก คือถ่ายไงก็สวยหน้าสวยแบบปัง สวยอ่ะ คิดถึงเลย อยากกลับไปอีก
หลังจากที่เดินเที่ยวกันจนหน้ามันหน้าช้ำนะคะ เบลหาบัตรไม่เจอ จบวันนี้เป็นไงบ้างคะรีวิว
ดีค่ะ แต่ว่าก็เหนื่อยแต่เราก็ใช้เวลาได้คุ้มค่าดีกว่านอนเฉยๆจริง
ถูกไหม อีดอกเหนื่อยมาก
เก็บทุกเม็ดอะในชิคาโก้ใช่
เก็บทุกเม็ด ถืออะไรอยู่คะ
พิซซ่าค่ะ พิซซ่าที่เหลือ อันนี้หนักเป็นโลค่ะ
ก็เดี๋ยวกำลังกลับที่พักค่ะ ถ่ายคอนเทนต์เมื่อกี้นะคะ เราก็ได้ส่งต่อบัตรอะไรนะ บัตรรถไฟให้กับ
CTA ใช่ค่ะ ให้กับคนที่กำลังจะซื้อตั๋วนะคะ เพราะว่าของเราซื้อมา 3 วันแล้ววันนี้มันเพิ่งเป็นแค่วันที่
เหลือ
เลย
วันที่1มาได้ไม่กี่ชั่วโมงนะคะเราก็เลยให้เขาต่อไป
ใช่คนดีสุดๆเลยค่ะกูลืมถ่ายอีกแล้วค่ะ
จริง
คอนเทนต์เด็ดๆแล้วลืมหมดเลยต้องมานั่งเล่าทีหลังนะคะ ก็ยัง
เฮ้ยเราทำจริงนะ
เราทำจริงเราแบบไม่ได้เขาเรียกอะไรนะปิดทองหลังพระอะไรอย่างงี้
เออ
ตอนนี้ก็จะมาเดินเล่นก่อน
เข้า hotel ไปค่ะ มา
นี่ค่ะ
10 ดอลนะคะ
ใช่ค่ะ
รอลุ้นนะคะว่าได้ไม่ได้
สรุปให้ว่าได้นะคะ
แทนที่
ตอนนี้นะคะกำลังจะไป Greyhound Station
ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้ก็เช้ามาก
ตื่นยัง
ยังค่ะ
กี่โมงแล้ววะ
6:14
6:14นะคะรถออก 6:30ทันไม่ทัน
อืมได้ตั๋วใหม่ด้วย
ได้ตัวไหม
อืม
พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้โรงแรม
อาจจะเต็มด้วย
นอนค้างที่เกฮาวเลยได้ปะ
สวยมากเลย
อันนี้ก็ขึ้นรถบัส Greyhound นะคะ มันก็อารมณ์แบบบขส.บ้านเราอะค่ะ ก็คือแนะนำว่าเช็คดีๆ เช็ครถดีๆ เช็คตารางเวลาดีๆ เช็คที่ลงดีๆ นี่ก็เอาบรรยากาศที่ทำงานหลังเลิกงานมาฝากนะคะ คือที่ทำงานเราอะติดกับริมทะเลสาบใช่ไหมคะ ดังนั้นมันก็จะมีทางเดิน แล้วก็มีแบบสวนหญ้าเยอะแยะเลย ก็คือเหนื่อยๆ เครียดๆ ก็ออกมาเดินริมน้ำพักผ่อนดูแสงพระอาทิตย์ตก บอกเลยว่าฟินมาก คลิปเมกาของปีที่แล้วเราก็เริ่มหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะหาคอนเทนต์ใหม่ๆมาทำ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ